เป็นไงครับท่านเป็นไงขอรุนหน่อยมัดแล้ว,ลว,วนี่มัดอะไรมัดปลามัดอะไรครับมัดอะไร,ระขอรุนหน่อยมัดปลาอะไระร้อยโลเหรอน้องรุนกันเลยครับพี่น้องนาทีนี้ในนาทีนี้อเ,เอ้ยตกแพเอ้ยตกแพรู้ว่ากองจับเนี่ยเส้นกาเอ้ยตกแพนี่เอ้ยเอาแท่นี้ร้อยโลนะมีแท่นี้พี่น้องเอ้ย ของแค่นี้ตกแพเลยอ่ะตกแพเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวขอหยัดโอ้เกงรูดตะเกงนี่พี่น้องเลยตกแพแม่ผมก็จะตกน้ำนดีพี่น้องเลยเดี๋ยวขอโฟกัสต่อยเด้ยตกแพลอยโลเ่ยลอยโลเดี๋ยวขอดูพี่น้องเลยแม่ผมจะกินจังแล้ววะเอาละแม่ปะทะกระเซ็นหยอกเอ้ยกอดแต่บอยเราเออทำอะไรกันทำอะไรกันน่ะเออโอ้ดูกันครับพี่น้องฮ่า ตกแพ้ด้วยพี่น้องแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อมัดแล้วมัดเรียบร้อยแล้วคงจะมัดตัวพี่น้องมัดห่วงมัดถางมัดถางอะไรมันก้อหลังผมมั้งเดี๋้อเด้อร้อยโลร้อยโลวันนี้เวลาหนึ่งช ouais, right? uh huh. ั่วโมงกับยี่สิบสี่นาทีครับพี่น้องเราใช้ความสําคัญนะฮะกับสองเส้นนี้ครับนั่นคือเส้นกาบและเส้นหยองพ่อพ่อชื่ออะไรเส้นหยองเหรอพ่อกาบกับหยองพี่น้องครับผม ท่านใจเย็นแล้วครับท่านมั่นใจว่าได้ตัวแล้วมัดเรียบร้อยแล้วครับมาพอร้อยโลมีจริงก็ถือว่าบ่อนี้นะครับพี่น้องก็ยังมีความดีความชอบนะครับตัวนึงก็ยังดีว่ะเด็กการในมุมนี้เลยครับผมเอายางครับเชนกราบครับ เราโฟกัส,สท่านประมาณสี่นาทีผ่านมานะครับเสน้นกาบกับเสน้นยองโชว์ด้วยทุนหัวจ๋าโชว์ด้วยท่านคือความหวังของหมู่บ้านวัดหนองคูวัดนารามรอท่านอยู่นะครับคือความหวังของที่นี่เร็วมูตะชี้อะไรโชว์เลยโชว์เลย แต่ที่แน่ๆคือเราโฟกัสตอนท่านตกน้ำทั้งคู่ได้ครับพี่น้องแม่บ่อหมื่นก็ตกน้ำกันเนาะบ่อพันแปดก็ตกน้ำนี่ไปกันอีกเอาพ่อไหนล่ะใจเย็นเนาะคือใจเย็นเนาะชี้อะไรไปชี้อะไรไปแสดงแสดงแสดงทำอะไรแสดงพ่นมายอีกหน้อนโอ้สามเลยพี่น้องครับผม อ๋สองเรือหนึ่งแพ่ะเอาแล้วพี่น้องครับผมเดี๋ยวนะถ้าผมโฟกัสไม่ชัดเจนนะเต็มตัวนะเราจะวิ่งไปทิ่มเลยนะระยะก็ประมาณสัก4ี่ห้ารอเมตรนะครับพี่น้องเราจะอ้อมไปบริเวณนั้นนะเดี๋ยวก่อนนะถ้าผมโฟกัสแล้วไม่ชัดนะรับรองได้ได้เห็นเจ๋งๆ,ๆ,ๆพี่น้องครับผมเดี๋ยวแป๊์บร้บรอยโลมีจริงไม่มีจริงผู้ใจก็ถูกดา่า <laughs> รอแป๊บตามบรรยากาศก่อนนะครับขามือขวาเส้นหยองจับสายกระไดสีแดงเหลือสีเขียวจะประกบจะตกน้ำจริงนี่นะมามามาตอนนี้ผมโฟกัสบริเวณนี้ครับแสดงจเสด็จสดงจสด็หมวกลายทหารมีไหม Uhm, มีมีครับมีไหมสร้อยแล้วเน,สสนี่ยส,สร้อยแล้วนะผมโฟกัสนี้นะครับผมเดี๋ยวกำลังกลังนะฮะขออนุญาตบันทึกให้ความสำคัญก่อนสะสองเรือหนึ่งแพก่อนเดี๋ยวนะเราจะทิมนะฮะเราจะทิมชั้นไวเลยนะครับขออนุญาตกระชากไวเลยนะโอ้โหกะชังใหญ่มากเลยพี่น้องโอ้กระชังดำอ่ะปัดเห็นงเง้ยครับ เข้าสู่บรรยากาศการลุ้นนะครับร้อยจริงมีจริงหรือเปล่าร้อยมีจริงไหมเห็นนะครับเราจะลุ้นสองช็อตนะพร้อมกันนะพี่น้องโอ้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 อะไรกันอะไรกันอะไรกันอะไรอะไรอะไรเส้นกราบอะไรเส้นกราบทำท่าทำท่าทำท่าหนักไว้เส้นกราบ สิ็นภาพต้ท่าถักไว้ตุนหัวจ้าขอญาติปัญญาไม่ไม่เห็นภาพนะครับแสดงไหมครับแสดงแสดงเป็นไงแสดงเป็นไงโอ้โอโอ้โอโอ้โอโอ้พี่น้องพี่น้องโอ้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 ครับส่วนแสดงเป็นไงแสดงเป็นไงแสดงแสดงโอ้โออะไรอะไรกันอะไรกันโอ้โอโอ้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 สามเสียนสามเสียน เส้นกราบเส้นยองปื้ดพืกนพื้นพืยนพื้นปื้ดพื้นพื้ดพื้นพื้นปืนพื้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 ดพื้ดพื้ื้นพื้นปื้นพื้ดพื้นพืืื้นืนืืืืืืืื้นืื้ืพืนืืืนื้ื้ืนืพืน้ืืดืืนืื้ืืน คับพี่น้องเดี๋ยวสุมกลับสุมกลับแป๊บนึงครับน้องแป๊บนึ่งแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะต้องเดินทางนิดหนึ่งครับพี่น้องต้องเดินทางนิดเดียวถุงนี้เี่ามุมนี้เลยมุมนี้มุมนี้ผมแท้หรือเปล่า อีกเส้นหนึ่งอยู่น้ำครับพี่น้องอยู่ในน้ำสองเส้นก็อยู่บนคุณแพครับเส้นกาบเส้นยองนะฮะโอ้กระชังใหญ่ๆเลยเนี่ย้ะทางจะไปหอบระมาทั้งหมดเลยนะนี่เลยครับพี่น้องโอ,โอ้โอ้โอ้เส้นยองเส้นยองโอ,โอ้โอ้สาวอะไราขึ้นไปสาวอะไราขึ้นไปโอ้เขาไปช่วยอีกหนึ่งก้อนสีแล้วนะ ังพี่น้องย่งางเราโฟกัสด้านหลังนะครับพี่น้องไม่ชัดเท่าไหร่เห็นนะขึ้นมาย่างขึ้นย่างภาวนาให้แพนะฮะ้ปลาหันมาด้านนี้ครับพี่น้องนั่นแหละนั่นแหละเริ่มมาแล้วเริ่มหันมาด้านนี้แล้วครับผมรวมทั้งไปหน้าของสามเซียนที่นั่งอยู่บนเรือมันแพด้วยเรือสีเขียวนี่กําลังจะไปหึงกำลังจะไป ช่วยขึ้นมาบนเรือหรือเปล่านะครับตอนนี้สี่ลุ้มหนึ่งครับสี่ลุ้มหนึ่งโดนบังแล้วนะเรือบังหมดเลยครับตัวนี้บังหมดเลยโอ้โอ้ัวใหญ่ชัวร์ครับของใหญ่ชัวร์ขนาดนี้ครับพี่น้อง สายขวานะก็ยังเงียบๆอยู่นะครับยังเงียบๆโฟกัสโฟกัสตายตัวแล้วนะครับตายตัวเลย คลิปนี้รอความหวังอยู่กับปลาตัวนี้แหละครับมีเสียงฝั่งด้านด้านทิศใต้นะฮะยังคงมีเสียงครับพี่น้องยังอะไรอีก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 อออะไรีกโ้ ของแท้พี่น้องของแท้โอ้หางใหญ่นะขอญาตเข้าตำแหน่งนี้แล้วครับพี่น้องโอ้เห็นหางใหญ่ฮะตอนนี้ผมกำลังเลือกอยู่ครับพี่น้องเลือกอยู่ฮะตอนนี้ตัวนี้เรามั่นใจว่าได้แล้วนะครับเนี่ยผมขอญาตนะครับที่มุมนี้นะครับพี่น้องหางใหญ่ขึ้นมากเลยก้องเดินทางนะกล้องเดินทางหางใหญ่ไหมตัวนี้หางใหญ่ไหมใหญ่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 หังใหญ่เดเดเดกำลังหามุมอยู่ แพ้ไ anyway? หนเนี่ยแพ้ไหนเนี่ยกำลังลงใช่ไหมเนี่ยปลาอยู่เลยนะวุ้บแพ้ไหนให้เมื่อกี้ปลาใหญ่ใหญ่อะกำลังจะขึ้นเนี่ยเหรอ ผมก็จะเปลี่นยนมะุมน้องแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแค่เขาเก่าที่เราโฟกัสแต่เมื่อกี้เราจะได้เห็นของเส้นกราบด้วยฮนะปึ๊บนานมุมนี้ได้เห็นสองช็อตเลย นี้หนูนนะ่างเส้นกาบนะใ,นใกล้ตัวเรานี่ยังอยู่ครับพี่น้องยังอยู่หางใหญ่ย,ยังอยู่ครับใจเย็นครับเสียไม่ต้องรีบร้อน มันอยู่ในแห่ท่านนั่นแหละส่วนของเส้นกาบครับพี่น้องผมซูไปเส้นกาบนะโอ้โดนบงังครับโดนบงังโดนบงัง โกดกัสคู่เลยนะครับพี่น้องคู่เลยยังมีเซียนสมพรบ้านข้าวบางนะกําลังจะหวานนะฮะนั่นแหละครับข้าบางเราบางเรือของเซียนเก่าครับผมเดี๋ยวผมจะเซีอนอีกสักตำแหน่งนึงครับขึ้นมาบนนี้มุมนี้ขึบเข้ามุมนี้ซุ่มโจมตีตรงนี้เลยนี่ครับนี่เลยเลยขึ้นย่างหน้าเรือน่ะมันโดนในหญ้า ผมโฟกัสไปที่เรือเซนกาบนะฮะปุ๊บๆนี่โยกมานี้เราโฟกัสคู่เลยรู้สึกจะมีการช่วยเหลือนะครับแผดขาวทั้งคู่มาช่วยกัน สอนช่วยเหลือกันโัสมุมน,น,นี้นะฮะมุมน,น,นีม้หนึ่งพืนนี่พอฮะที่จะเพิ่มเป็นสองพื้นนะโฟกัสมุมน,น,นี้นะก็จะเห็น,น,นของเส้นกาบเรือสีเขียวเล็กๆครับ ครับตรงนี้นะฮะฝั่งท่าเรือก็มีขยับตัวแล้วครับ เอ้ยตกแพ้ลากท่านตกแพ้แล้วลงน้าระวังแง่งนะครับลงน้ำระวังแง่งนะครับดึงมาก่อนครับผมโฟกัสมุมกว้างๆนะฮะก็จะเห็นการเคลื่อนไหวของเรือเซนกรมนะฮะ ที่เขียวนะครับแล้วก็เสียนที่ตกน้ำไปเมื่อกี้ลากขึ้นฝั่งเลยได้ไหมฮะลากขึ้นฝั่งได้หมซอนสามครับสอนสาม ทีที่หชั่วโมงกับสามสสอนไปแฮสา 3. รวมบานนะรวมบานเกื <c oughs> ับตัวไหมครับเกืับตัวมาอีก อยู่ไหมอยู่ไหมอยากให้อยู่นะฮะเพราะบัตรทันแปดนี่ก็ถือว่าที่มนผ่านมาก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ปลาเท่าไหร่นะฮะให้กำลังใจเสียนที่ตกไปเมื่อกี้นะครับพี่น้องให้กำลังโยก ส่วนด้านของของญาตาบรรยายยังไม่คเอยเห็นภาพเท่าไหร่นะฮะแต่โฟกัสของเซียนอยู่นะฮะของเซนกรมก็กําลังปฏิบัติการคิปว่าเสร็จภารกิจของท่านแล้วนะฮะของท่านก็จะมีการถ่ายคลิปด้วยนั่นนั่นโดยนําโดยเส้นยองถ่ายคลิปที่ได้ปากําลังบันทึกเทปอยู่ครับผม สูงนิดฝั่งขวามือกล้องก็จะเห็นนะเรือก็เขียวเส้นหยองยืนอยู่นั่นนะแต่ผมเสื้อดำๆดำชุดดำๆดฝำั่งซ้ายมือก็เรามาลุ้นกันนะะร้อยจริงหรือเปล่าร้อยบวกจริงหรือเปล่า นะครับโฟกัสเดี่ยวเลยไ่น้องให้ความสำคัญคู่นี้เลยนะจ้ำนะของเส้นกำานะครับ,รรรบแต่ปฏิบัติการเสร็จเรียบร้อยแล้วคต้องซ้อนเพิ่มหรือเปล่า ที่เห็นก็คือสองผืนคะัมาจากบางช่องค่ะพี่ต้นต้นค่ะนี่โดนอยู่ตรงนี้ตัวนึงเอาไม่ได้ตรงนี้มัดเอาไว้อยู่มันติดเองมันติดต่อมันติดต่อ มันมันอยู่ตรงเนี้ยมันติดต่อใช่กว้าใหญ่ใหญ่บนปากก็หูใจนะกลับมาโฟกัสเห็นเรือเขียวด้วยนะพี่น้องเห็นเรือเขียวด้วยมุมด้านขวานะฮะ ก็ยังปฏิบัติการเรื่อยๆนะครับยังไม่มีการขยับตัวนำปลาเข้าฝั่งนะครับพี่น้องมันดึงรากไม้ทั้งอะไรเต็มโอ้ผมก็จะ z o o ให้ดูหางนะพี่น้องหางเส้นกาบครอบคลองนะหางโอ้คีบใหญ่มากเลยโอ้คีบใหญ่มากคีบใหญ่มากโยกกล้องกลับมานะโยกกล้องกลับมา นี้มุมนี้โอ้คีบคีบโอ้โหโอ้โหคือเหลือสีเขียวนะพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้องโอ้ร้อยบวกเหลือเหลืออยู่สองเส้นครับมีบรรยายหลังกล้องนะขนาดสี่คนนะยัง <c oughs> ยังเอาขึ้นไม่ได้ครับผม,มนี่ว่าเป็นเส้นต้นฮนะเส้นต้นมาจาก ชม่มีการบอกกันนะมีการบอกกันน้องคนกลางข้างฝั่งเชื่อต้นเหรอ ต้นเขาใหญ่ทีมง,งานต้นเขาใหญ่ทีมง,งานต้นเขาใหญ่เส้นต้นครับยังอยู่นะครับ,รบส่วนฝัง่งด้านเ้นกาวก็บพีนน้องไม่แน่ใจนะอยู่บนเรือเส้นหยองหรือเปล่านะครับเส้นหยองเ้นหยองกำลังนะฮะ น่าจะอยู่ในกระชังสีดำนะฮะลูกใหญ่ของเซนการครับพี่น้องนั่นนะครับโอ้โหพี่น้องคีบโอ้คีบ,คบปั๊ดอยู่ในกระชังสีดำนะฮะอยู่ในกระชังสีดำกำลังพายอยูเออ่เสื้อสีแดงนั่นแหละครับพี่น้อง ฟโฟกัสกำลังพายแพนะครับพายแพพายเรือเนี่ยเสื้อสีแดงนะฮะนั่นแหละครับบรรทุกไปแล้วอยู่ในกระชังสีดำนะฮะนั่นแหละนั่นแหละครับผมนี่ ตรงน,นี้ตรงนี้โอ้โหขหี้บักใหญ่บักใหญ่ลงไว้กันแล้วขีบ้บักใหญ่ลงไปเส้นต้นตกำลังจะซ้อนเพิ่มใช่ไหมครับรกำลังจะซ้อนเพิ่มซ้อนไป เบิกเบิกเขาบอกว่าร้อยบวกร้อยบวกผมเห็นที่หางอยู่แต่ตัวนู้นขึ้นมาแล้วนู่นนู่นนู่นเป็นของเซนการ์ดแล้วฝากเขาลากมาทางฝักทางนี้นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะเดี๋ยวผมขอญาติโฟกัสมุมนี้ก่อนนี่ฮะนี่ฮะเสื้อแดงมือซ้ายจับเรือครับ ผมยังไม่หเห็นเส้นต้นนะฮะเส้นต้นก็นกำลังซ้อมไปแล้วจบในการซ้อมไปแล้วนะเส้นต้นดูการขึ้นของเรือลำนี้ก่อนนั่นเลยพี่น้องึอุบ เส้นสุดปลายทางท่านย่างต่องขยับตัวนิดนึงฮนะเคลื่อนไหวต้องกล่าบขอขอภัยนี่เลยนี่เลยปลายทางของฝั่งท่านแล้วนะครับตัวนี้ ชีโบชีเบนั่นแหละโฟกัสได้อยู่เดือลำนี้อยู่นะครับ ส่วนเส้นต้นนะฮะยังไม่ม <Wow. S 1> e ีการเคลื่อนไหวฮะยูไหมฮือเป็นไงครับเป็นไงอยากเห็นจังอ่ะร้อยบวกอ่ะ โอ้โหโอ้ตัวใหญ่นะครงูมกลับนะครับพี่น้องเราจะไปตรงนั้นในวยกนะันผขอเวลา1นาทีซักเอาซักเอา โอ้หา oh, ที่เข้าไม่ได้ lings, เลยท um, ี่มุมนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหมมามาแล้วพี่น้องโคนหางโคนหางกโขนมาแจ๊สได้ใหน่อยเดินเด้อสฝั่งของเชนต้นนะฮะกำลังครับกำลังอ้ดูครับโขนหางครับโอเคบอกครับพื้นที่จะ จริงๆครับตัวนี้ของเทครับองเทเดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่าไปดูันดูนประมาณนงกไม่อกล่นะน่จทุบหัวให้ดูหน่อยไม่ได้หัวาะน่น่านะน่กามรอบใหมากครับตยน้อยบวกกับน้องแงเทโอ้ รโอ้ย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 กาลัถึงคอมเมนต์มาคุยกันนี่กำลังจะขึ้นอีกตัวหนึ่งครับเราดูหลังกล้องมั่งพี่น้องกล้องของเรานี่อีกาดำอีกแล้วอ้าวนี่นะฮะเรจะไปนู้นครับพี่น้องนู้นที่เราวิ่งมาเมื่อกี้นี่ไปเลย ไปรครับตอดของเส้นกาบจะผ่านไปแล้วเราก็จะมาดูตัวนี้กันของเส้นต้นเขาใหญ่